ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิดราคางัวแม่แยกลูกนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่กินหญ้าดีดีผู้ใดมักงัวกินหญ้าดีเอาไปพี่น้องเด้อ แยกลูก หกเจ็ดเดือนบ่ห่วงลูกปานใดเด้ครับเบิ่งแล้วก็ได้ บ่ห่วงบ่ห่นปานใดครับกินหญ้าดีครับพี่น้อง ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบเด้อครับได้ลำใหญ่ลำยาวดี เนี่ยครับเลี้ยงง่ายครับ เบิ่งแล้วลูกแรกได้สดครับพี่น้อง หูดำได้ดำ เครื่องดำเครื่องบดครับเครื่องดำเปื้อๆ มันมีติง ซ้ายขวาครับพี่น้อง ครับ นี่นี่งามๆครับ เป็นงัวท้องสร้างอ่างลึกอยู่เด้อครับเป็นงัวโพนอยู่เด้อครับบ่แม่นงัวกลมเด้อครับ อ้วนมากนี่บ่แม่นธรรมดาเลยครับ นี่ธรรมดาลูกเหียดนมแหน่ทั้งเอือดหญ้าแหน่ก็ถือว่า ก็ถือว่าบ่จ่อยบ่อ้วนอยู่กลางๆได้อยู่ครับ เปิดราคาไว้ หมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีทั่วอีสานหน้าโหนกนุ่นดีหน้าแล้วรองามๆแบบนี้ บ่มีหญ้านี่ครับมีต้น อิหยังล่ะต้นคันม่อนต้น น้ำ มันก็ยังกินยังเลี้ยมอยู่พี่น้องยังสิกินดิ ว่า ปีหน้าวางแผนใหม่อยู่ไถ หว่านใหม่หว่านหญ้าลูกสี่อยู่ ครับ นี่หกอือคืออะไรครับพี่น้อง รับประกันแข้งขาให้ครับสิบห้ามื้อครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังบ่มีสีบ่มีเงื่อนครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเด้อ ผมว่าสุดคุ้มนะครับเป็นงัวใหญ่ ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่ครับ เผื่อเฮาสิ ทับมาแล้วเฮาก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องให้พี่น้องไปรุ่นเอา เอาลูกมันก็ใหญ่แล้วแหมครับ บ่แน่คือกันนี่ลางเทื่อก็เด้อ นี่เบิ่งการกินหญ้าพี่น้อง เล่มหญ้าดีดีครับพี่น้องผู้ใดมักงัวกินหญ้าดีเอาไปมีหญ้าให้มันกินบ่ เลี้ยงง่ายกินง่ายเคี่ยงดีบ่พูดว่าฟัดครับ นี่มันบ่ได้มันบ่ห่วงลูกแหมบ่ห่วงหาลูกเลยแหมอ้าเข้าท่าว่างัวตัวนี้ ครับ อ่ะ ไปเห็นหลายมุมหลายด้านพี่น้องเด้อ แจ้งแดดนี่แดดเนี่ยแดดเราจะคำ หาโมงหกโมงพี่น้องเนาะ พี่น้องเมื่อครับ สีเม็ดสีดีแท้เลยครับบ่มีแป้วบ่มีด่างเลยเด้ครับพี่น้องเด้อ กับหางก็ เลยก็เข้าลงมาหอดเล็บน้อยไปละหางก็ลามดีอยู่ครับ นั่นแหละ หู หูข้างขวา ถึงลวดหนามจักหน่อยอยู่ครับต่อยจักหน่อยหนึ่ง กับเล็บมือนี่แหละ ครับนั่นแหละ นี่ คือเบิ่งเรื่องนี่ย้อนดีดีครับคือว่าอันใดนี่หนังหนังดีอยู่ว่าแมว ครับเบิ่งเลยครับพี่น้องเรียนกันคือคือ เออ วางให้ก็ซื้อมาใส่อยู่นะพี่น้อง สิได้เร็วกว่ากัน มันมันมาทับกับไปทับเอาไหมกับพี่น้องมันขึ้นข้าวเดียวล่ะ แต่กันเขามี ตัวผู้มีพ่อพันธุ์อยู่คอก ดมกันข้าวเดียวกันแยกลูกไปนี่เข้าห่วงลูกนี่ขึ้นเลยว่า คันบ่แยกนี่บ่ขึ้นง่ายเลยครับมันสิห่วงลูกของมันอยู่ครับให้ลูกกินนมอยู่ กันแยกปั๊บนี่แม่นเลยครับ นั่นล่ะ เอาพี่น้องปฏิบัติยาว สามสี่นาที ครับ ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมนะครับครับ เบิ่งเล่นไปพี่น้องเด้อเพื่อความบันเทิง มาก็จังโทรหาครับสบายสบายครับส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ